สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องของมาตราแม่เกอวกันนะคะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่า มาตราแม่เกอวหมายถึงอะไรนะคะ ถ้าเด็กๆอยากเรียนรู้ ติดตามในตอนต่อไปเลยนะคะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ แม่เกอวก็คือคำที่มีเสียงวอเป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ ต่อไปมาฝึกอ่านคำในมาตราแม่เกอวกันค่ะ คำแรกนะคะเด็กๆ นิ้ว นออิวอนิว ไม้โท นิ้ว เด็กๆสะกดตามคุณครูเลยนะคะ ฝึกอ่านออกเสียงดังๆเลยค่ะ คำต่อไปในมาตราแม่เกอวนะคะ มีเสียงวอนะคะ ขออาวอขาว ไม้เอกข่าวนะคะ คำนี้อ่านว่าข่าว แมว มอแอวอ แมว แก้ว กอแอวอแก้ว ไม้โทแก้ว เร็ว รอเอวอเร็ว เดี่ยว ดอเอียวอเดียว ไม้เอกเดี่ยว ฝึกอ่านคำจากภาพกันนะคะ เรามาดูภาพแรกกันเลยค่ะเด็กๆ ภาพแรกก็คือแมวนั่นเองนะคะ คำนี้อ่านว่าแมว เด็กๆอ่านออกเสียงตามคุณครูไปด้วยนะคะ มะนาว นกแก้ว นิ้ว ข้าว ว่าว มะพร้าว แก้ว ข้าวโพด ดาว มันแก้ว เด็กๆฝึกอ่านคำเสร็จแล้วนะคะ มาเล่นเกมเพื่อทดสอบตนเองกันดูนะคะ สแกน QR Code เล่นเกมหมุนวงล้อ อ่านออกเสียงคำนะคะ เด็กๆอย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ